ไปทำอะไรมาคะเนี่ย หนุ่มกรรชัยวัย ห้าสิบเอ็ด ปี หน้าตาดีไม่เคยเปลี่ยนเลย ยกให้เป็นหนุ่มหน้าตาดีตั้งแต่เด็กเลยสำหรับคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่อยู่ในวงการบันเทิงมาแสนนานแล้ว ปัจจุบันได้ผันตัวเองไปเป็นพิธีกร ผู้ประกาศข่าวฝีมือดีที่แฟนๆได้เห็นกันบ่อยในช่วงนี้ ถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรหนุ่มกรรชัยได้เลยจริงๆ เพราะล่าสุดเจ้าตัวได้อายุปาเข้าไป ห้าสิบเอ็ด ปีแล้ว แต่หน้ายังดูหนุ่มๆและดูไม่แก่ไปเลยสักนิด โดยจากการสัมภาษณ์ได้ถามคุณหนุ่มกรรชัยไปตรงๆเลยว่า ไปทำอะไรมาบ้าง ทำไมถึงดูไม่เปลี่ยนไปเลย งานนี้หนุ่มกรรชัยก็ได้เปิดใจออกมายอมรับเลยค่ะว่า กินอาหารครบห้าหมู่ตลอด ออกกำลังกายบ้างเล็กน้อย เพราะไม่ค่อยมีเวลาว่างเลย กินอาหารเสริมบ้าง ส่วนหน้าที่ยังตึงและเป๊ะขนาดนี้ก็เป็นปกติ ก็เข้าคลินิกฉีดโบท็อกซ์หรือฉีดวิตามินบ้างเพื่อความหล่อ แต่ไม่ได้เข้าบ่อยแค่ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพราะเราใช้ร่างกายใช้หน้าตาเยอะในการทำงาน ก็ต้องมีบำรุงดูแลกันบ้างให้สม่ำเสมอ